ข้างล่างไปหมดแล้ว หนึ่ง
เอาเอารังนกพังแล้ว
มาก็ฟังไม่ฟังเลย
หืม พังไหม
ไม่ฟัง
ไม่พังเหรอ
ไม่ฟัง
หืม
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นหน้าก่อน
โอ้ยคนเลี้ยงนกขึ้นได้ไหมเนี่ย
ขึ้นหน้าที่
อ๋อนกกินอะไรอ่ะ
แล้วเรากินทหารใหญ่ต้องต้องเอาไว้จำข้างบนก่อน
อาหาร อ๋อ อ่ะนั่งเฝ้านกเหรอ
ถ้าทำยังจังตาลงต้องต้องต้องยิงให้แม่ถ่ายรูปก่อน
โอเค <laughs> นั่งเฝ้านกเหรอลูก
นี่จังจังปลาดกเลย
อะ เออนกมันกินอาหารอยู่แล้วอาหารหมกทำยังไงอ่ะ
อ๋อแม่ไปโบสถ์ลูกเติมน้ำมันไปแล้ว
อืม
ลูกเติมทหารนกไปแล้ว น้ำน้ำน้ำ นกกินทหารบุกไปบุก ตัวยิ้มน่าน่าน่าโอ้หมดแล้ว
อ้าวหมดแล้วทำไง
มาแล้วต้องต้องเลือกน้ำมาที่นี่ น้ำมาน้ำมาที่ตลาด ต้องเอาไว้ กลับขับมาที่เดิมแล้ว
กลับมาที่เดิมแล้วนั่งเฝ้านกเหรอครับ
ที่มาแล้วกันก็ก็มาดู เดี๋ยวให้ลูกให้ลูกกินขานก่อน จะจะจะหันเปล่าใส่ถ้าจะหันเปล่าใส่ใส่ใส่ จ๊ะจ๊ะ จ๊ะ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  จะหันมุกไปเจ๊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  น้ำไม่งั้นนกกินจะหันบกหมดเลย
นกกินหมดเลย
นกกินหมดเลย
โอ้
ไม่ครับนกกิน ไม่ครับไม่ครับไม่ครับเอาเอาน้ำมันมาให้ที
ครับ อ้าว ใจแม่เหรอ
ไก่แม่ไก่แม่ ต้องเจียงต้องเจียไข่เนี่ย
เอาตู้เทใส่
ต้องต้องเอาเอาไว้ตรงดูแล้ว
เออ
ต้องกินอาหารไหม
นกตัวโตยังอ่ะ
โหลูกตัวแล้ว
โตแล้วเหรอ
ต้องต้องใส่ ใส่ใส่ ไม่ได้ลูกจับจับจับนกถึงแล้ว
อืม นกมีกี่ตัว
ไม่ ไม่ไม่ไม่ใช่ต้องต้องใส่ ต้องต้องต้องเจกุญแจต้องต้องเจกุญจมกุญแจ จ๊กจ๊กจ๊กเย้เอาไม่ครับต้องยืดตรงตรงนี้ เนาะ ลูกเราจะหันนกออกไปอะไรไม่ได้
อ้าวอ้าวนกตกไปตายแล้วนกอ่ะ
นกยังไม่ตายเลย
คว่ำลงสิลูกคว่ำลงสิหนูคว่ำลงครับ
เบียร์
ได้ไหม
ยังไม่ออกมาเลย ออกไปแล้ว
อืม เอาเก็บนกขึ้นมายังนกตายไปแล้วมั้ง
ต้อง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 ลงข้างหน้าก่อน ไม่ได้ไม่ว่าเก็บนกอยู่
อืม นกลูกมีกี่ตัวครับ
หนูว่าจะต้องดื่มน้ำมันต้องดื่มน้ำมันที่จั่วก่อน
อืม
โอ๊ะยกกินอาหารหมดเลย
โอ้นกกินอาหารมาเลยเหรอ
จะยกยกกินอาหารนี่หมดเลย
อ่ะทำไมนกกินเก่งจังอะ
ยกเอายกไปตรงนี้ก่อน เดี๋ยววิ่งขึ้นมา เดี๋ยวเอาจะหันลูกไว้ตรงนี้ก่อน แล้วต้องเดินได้นะจิ๊จิ๊จิ๊ นี่ครับ
ครับ
นี่ครับจะถ่ายรูปอะไร ถ่ายรูปอะไร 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย